เครื่องของใคร บิดสวิตช์และดังแบบนี้ แสดงว่า ตัว contact กดไม่ถึง contact ที่อยู่ในหัวมอเตอร์ตรงนี้ เวลาเราสตาร์ทบ่อยๆมันร้อน contact มันร้อนมันก็จมลงไปใน แป้นพลาสติก ทำให้ contact กดไม่ถึงเราต้องเลือกมาแล้วก็ไขน็อต ทำให้หัว contact มันเข้ามาแตะกันอย่างเดิม เดี๋ยวต้องรื้อเดี๋ยวมาดูการรื้อครับ เมื่อถอด ตัวไดออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่า จะมี ก้อนถ่านอยู่4ก้อน นะฮะเนี่ย4ก้อน มีอยู่4ก้อน ระวังนะครับสปริงมันมีสปริงอยู่เดี๋ยว ระวังสปริงหาย สปริงตัวเล็กๆเนี่ย ระวังหายนะครับ มันเป็นสปริงดันถ่าน นะจุดที่เราจะไขน็อตก็คือ จุดนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ จุดที่เราจะไขน็อตให้แน่นคือจุดนี้เนี่ยน็อตตัวนี้เนี่ย น็อตตัวนี้ กับน็อตตัวนี้2ตัว นะฮะไขลงไปให้ตึงมือเลย เพราะน็อต2ตัวนี้มันจะเป็นตัวจับ ขั้ว เป็น contact จับขั้วไฟ ตอนเนี้ยพลาสติกตรงเนี้ยเห็นไหมจะเห็นพลาสติกมันละลาย เห็นไหมฮะสักครู่นะ เห็นชัดมากขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะขอบขอบหัวน็อตอะ ขอบขอบหัวน็อตมันจะมีไอ้ พลาสติกละลายอยู่เห็นไหมเนี่ย เมื่อพลาสติกละลายแล้วเนี่ย ไอ้น็อตด้านล่างเนี่ยมันจะจม เข้าไปในพลาสติกแล้วทำให้ไอ้ contact ไฟมันไม่ต่อ พอไม่ต่อไฟก็ไม่ผ่านไม่ผ่านก็ไม่มีไฟจ่ายมาที่ ตัวแปรงถ่าน วงจรของไฟฟ้าก็ไม่ครบมอเตอร์ก็ไม่หมุน เนี่ยฮะ เราต้องไขน็อตตัวนี้ลงไปให้ตึงมืออีกที มอเตอร์ตัวนี้ผมทำมาแล้ว 2-3 ครั้ง ทำลักษณะเดียวกัน พอเวลามันละลายมันก็จมลงไป มันทำให้การ กระแสไฟที่มันต่อมันก็ไม่ต่อมันก็หลุด ต้องไขไปเรื่อยๆผมก็ไม่แน่ใจว่าไขไปอีกนานแค่ไหนอีกละกี่เที่ยวมันถึงจะ ไม่สามารถจะไขได้หรือจะไม่สามารถที่จะต่อคอนแทคได้ ครับลองมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเริ่มไขแล้วครับ เห็นไหมฮะ มันหลวมๆ ไขเข้าไปครึ่งรอบแล้วนะครับ ครับ เนี่ยครบหนึ่งรอบแล้วนะฮะ ยังไม่ตึงมือนะครับ ยังไขได้อีก เนี่ยไปรอบครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ โอเคตึงมือแล้วครับ ไขทั้งสองตัวนะฮะมันมีน็อตอยู่สองฝั่งฝั่งนี้ตัวหนึ่งฝั่งนี้ตัวหนึ่งครับ ใช้ cable tie เส้นเล็กๆรัดแบบนี้นะครับก่อนที่จะประกอบทุ่นเข้าไป แล้วก็เอาข้อต่อ cable tie ไว้ด้านนอกเพราะเวลาเราตัด cable tie จะได้ตัดสะดวก ครับลักษณะนี้นะครับประกอบลักษณะนี้ ก่อนที่จะเอาทุ่นสวมลงไป รัด ตัวถ่านแปรงถ่านเอาไว้ทั้งสี่ก้อน ครับลักษณะนี้ครับ ใช้มือกด ตูดมอเตอร์เอาไว้แน่นๆนะครับแล้วก็ใช้ ปลายคัตเตอร์ ใช้ปลายคัตเตอร์นะครับขีด ให้ cable tie ขาด แล้วค่อยๆดึงออกมา อีกมือด้านหนึ่งก็กด ตูดมอเตอร์เอาไว้ให้แน่นๆเลยนะครับไม่งั้นแล้วแปรงถ่านจะหลุด ครับประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูว่าเครื่องจะติดไหม โอเคครับ ไดสตาร์ททำงาน กดโช้ค สตาร์ท กดโช้ค โอเคใช้ได้ครับ